ได้พระรอดมานะครับผม เป็นพระรอดเนื้อดินเผานะครับ เป็นพระเกจินะครับผม เพราะว่าด้านหลังมีคล้ายๆยันนะครับ กากบาทด้านหลังนะครับผม องค์นี้ ลักษณะก็จะเป็นเนื้อดินเผานะครับ มียันนะครับ ความหนาก็ไม่ได้หนามากนะครับผม ศิลปะงดงามนะครับ ไม่ทราบที่นะครับผม องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ สามร้อย บาทนะครับ รวมค่าส่งนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ เนี่ยนะครับผม มีความเก่านะ แต่ผมก็ไม่รู้ที่ว่าเป็นที่ไหนนะครับ เผื่อใครรู้ที่นะ ก็แนะนำได้นะครับ เนี่ยนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ